ถ้าไม่มีผู้ที่อบรมไม่มีผู้ที่บ่มนิสัย หรือผู้ที่อบรมหรือ ผู้ที่บ่มนิสัยเป็นคน ที่คุณภาพต่ำ ผู้ที่ได้รับอบรมบ่มนิสัยย่อมคุณภาพต่ำเหมือนกันอาจจะยิ่งร้ายกว่ากัน แม้จะมี เทคโนโลยี ชั้นสูง เทคโนโลยีชั้นสูงนี้ ที่พูด คน ส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจ ว่ามี โทรทัศน์ ว่ามี ดาวเทียม มี เครื่อง คอมพิวเตอร์ แต่ว่าเครื่องเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ไม่มีชีวิตนัก และยังไม่ครบยังไม่มีจิตใจ อาจจะทำให้คนที่ มีจิตใจอ่อน เปลี่ยนเป็นคนละคนก็ได้ ยากที่สุดที่จะอบรมบ่มนิสัยด้วยเครื่องเหล่านี้ ฉะนั้น ไม่มีอะไรแทน คน สอนคน
สวัสดีครับ ผมกีกิรติสุภัทธิเรกุล เมื่อสักครู่ครับคือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระราชทานให้แก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตดาลัย พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต ในวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2539 ครับ ซึ่งพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านถือว่าเป็นสัจธรรมจริงๆนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรจะสอนคนได้ดีไปกว่าคนนี่แหละสอนกันเองครับ ที่เรื่องน่ายินดีของครอบครัวศิลาชัย คุณแม่จูนกัสมาครับ คลอดลูกคนที่ 4 น้องออเกรซไปแล้วเมื่อเช้าวานนี้ครับ
เผยโฉมให้สื่อมวลชนและแฟนคลับได้ช่วยเฮกันแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องออเกรส หรือเด็กหญิงสิริกร ลูกคนที่ 4 ของคุณพ่อเปิ้ลนาคอนและภรรยาคนสวยจูนกัสมา ที่ทำการผ่าคลอดต้อนรับวันลอยกระทงตามฤกษ์ที่ดูไว้ ล่าสุดครอบครัวสุขสันต์ก็ได้เปิดใจพร้อมหน้าพร้อมตา โดยคุณพ่อคุณแม่มือฉมังเผยว่าน้องออเกรสแข็งแรงดี น้ำหนัก 1,190 กรัม ซึ่งคุณพ่อเปิ้ลได้เข้าไปตัดสายสะดือด้วยตนเอง แต่เป็นสายสะดือที่คุณหมอตัดไว้แล้ว โดยไม่ได้ตัดโดยตรงจากท้องแม่เพราะว่าอันตรายค่ะ และได้ตั้งชื่อจริงให้ว่าสิริกร ชื่อมีความหมายว่ามือแห่งความเป็นมงคล มือแห่งความสำเร็จยิ่งใหญ่ และหลังจากนี้นะคะ คุณพ่อเปิ้ลเผยว่าจะปิดอู่ โดยเป็นฝ่ายทำหมันเอง แม้ว่าจะยังไม่อยากทำก็ตาม เพราะเคยตั้งเป้าว่าอยากมีลูก10 คน แต่เห็นใจภรรยาที่เจ็บมามากแล้วละค่ะ
เรามีความรู้สึกว่า เราชอบอ่ะชอบเปิ้ลนาคอนอย่างเงี้ยเฮ้ยอยากให้มันเกิดมาบนเนี้ยบนโลกเยอะๆไม่รู้มันจะทำให้โลกดีหรือโลกโลกก็ไม่รู้แต่เราชอบคนแบบเนี้ยเราก็เลยอยากสร้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตายเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมแล้วยิ่งพอมาผสมกับจูนเขาแล้วเนี่ยลูกออกมาได้แบบนี้อีกเราก็เฮ้ยมันเหมือนเพาะประกาศน่ะแต่ทีเนี้ยพอดีมาเห็นจูนเขาเวลาเขาตั้งท้องแต่ละคนเงี้ย เขาน่าสงสารมาก เหนื่อยเขาเหนื่อยมากแล้วเวลาผ่าตัดแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะเจ็บมากอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า โอ้ยถ้างั้นสงสัยต้องสิ้นสุด episode
ศิลาชัย
ตระกูลอแล้วล่ะก็ศึกษาฮะไปปรึกษาเต๋าสมชายเข็มขัด ก็ พี่เต๋าก็บอกว่ามันหน่วงๆนะอะไรเงี้ยเดี๋ยว หลังจาก แข่งเจ็ตสกีชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ชิงถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ใบสุดท้ายของโลก นะฮะในต้นเดือนธันวาคมแล้วก็จะ ตัดสินใจจะ ทำหมันทันทีเลยฮะ
Pattern เดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคอย่างน้อยเรารู้แล้วเรามาเพิ่มอีกหนึ่งมันต้องเหนื่อยแล้วมันต้องคิดเยอะมันต้องอะไรมากขึ้นก็เตรียมแรงตรงนี้เตรียมความพร้อมมาไว้เพื่อจะรองรับ4คนมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ครอบครัว4คนเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ในเมื่อเราพร้อมที่จะมีเองพร้อมที่จะ4คนนั้นทำได้
นอกจากนั้นนะคะคุณแม่จูนยังกล่าวขอบคุณแฟนคลับ4อด้วยว่า ขอบคุณที่ให้ความเอ็นดูลูกๆของตนทุกคนโดยไม่หวังผลอะไร รวมถึงขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ลูกคนที่ 3 น้องออกูดที่ตอนนี้ผลการผ่าตัดตาหายเป็นปกติ 100% แล้วล่ะค่ะ
ระหว่างเสียงสัมภาษณ์นะครับน้องออก้าก็กันซีนคุณพ่อเล่นอยู่ด้านหลังตลอดเลยนะฮะส่วนตอนนี้ครับไปต่อกันที่จั๊กจั่นอคัมศิริครับต้องให้กำลังใจหน่อยฮะหลังจากที่เธอออกหน้าเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวนาที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้นะครับแต่กลับถูกมิจฉาชีพฉวยโอกาสหลอกเงินจากผู้ใจบุญครับ
เมื่อเย็นวานนี้ดาราสาวจั๊กจั่นอคัมศิริได้เดินทางเข้าให้ปากคำกับสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 3 กรณีมีคนมาขอร้องให้จั๊กจั่นช่วยโพสต์ขายข้าวผ่านอินสตาแกรมหลังจากนั้นบุคคลดังกล่าวก็หลอกให้คนโอนเงินเข้าบัญชีแล้วก็เงียบหายไปทำให้มีผู้เสียหายหลายรายค่ะ ซึ่งดาราสาวคนดังเผยว่าหลังจากทราบข่าวว่าชาวนาได้รับความเดือดร้อน ข้าวราคาตกต่ำ ตนจึงร่วมกับเพื่อนช่วยกันโปรโมทรับออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยเหลือขายข้าว ต่อมามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อเข้ามา ขอให้ช่วยซื้อข้าวสาร โดยอ้างว่าที่บ้านทำนามีฐานะยากจน มีข้าวสารอยู่ประมาณ 2 ตัน อยากให้ช่วยรับซื้อ ตนก็เลยโพสต์ประกาศขายข้าวในอินสตาแกรมของตัวเอง ซึ่งก็มีผู้ใจบุญติดต่อซื้อข้าวกับคนดังกล่าวเป็นจำนวนมาก จนล่าสุดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องคนดังกล่าวก็ติดต่อกลับมาขอให้ช่วยประกาศว่าข้าวขายหมดแล้ว จากนั้นก็เงียบหายไปติดต่อไม่ได้อีกเลยละค่ะ จนกระทั่งมีคนแจ้งมาว่าได้สั่งซื้อข้าวพร้อมทั้งโอนเงินแล้ว แต่ไม่มีข้าวส่งมาให้ ตนจึงมาเป็นพยานให้ปากคำพร้อมกับผู้เสียหาย อย่างไรก็ตามนะคะ ตนรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นแบบนี้ อยากให้คนช่วยเหลือสามัคคีกัน แต่กลับมีคนมาฉวยโอกาสใช้ความสงสารหลอกใช้คนอื่นค่ะด้านเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงิน วันนี้ก็ได้เดินทางมาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ โดยยอมรับว่าบัญชีดังกล่าวเป็นของตน แต่ก่อนหน้านี้มีการให้นายเจมส์ซึ่งเป็นลูกจ้างนำบัตร ATM ของบัญชีดังกล่าวไปกดเงิน เนื่องจากนายเจมส์ไม่มีบัญชีธนาคาร จนล่าสุดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายเจมส์ได้หายไปพร้อมกับบัตร ATM ของตน จึงคาดว่านายเจมส์น่าจะรู้จักกับน้องผู้หญิงที่โทรศัพท์มาให้จั๊กจั่นช่วยประกาศขายข้าวให้นั่นเองค่ะ
ซึ่งทางสาวจั๊กจั่นนะครับก็แสดงความรับผิดชอบกับการเป็นผู้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียรู้แล้วก็โอนเงินไป ส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็จะประสานไปยังธนาคารเพื่อที่จะขอดูข้อมูลการกดเงินจาก ATM แล้วก็อาจจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะดูโฉมหน้าของคนร้าย แล้วก็จะออกหมายจับต่อไปครับ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ Nine Entertain Night Live เวลาประมาณ 20:15 น.ส่วนตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ